เมื่อก่อนนี่แกขี่จักรยานเดี๋ยวนี้นี่มาขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
รถแกนี่ ดูหรูก็น่าจะแพงด้วยนะเนี่ย
ทั้งเท่ทั้งหรูขนาดนี้คนอย่างแกเนี่ยนะไม่มีปัญญาได้ขับหรอก <laughs> รู้ไหมยี่ห้ออะไรนี่เห็นไหมไม่รู้จักก็ดิฮะโอ้โหสภาพอย่างแกเนี่ยนะคงไม่มีวันรู้จักรถดีๆแบบนี้หรอกว่ะ
อ๋อ เปล่าครับ
ตกบันไดตกบันไดหมดเลยคุณซันเนี่ยหลังจะทำกันแบบนี้สิคะป้าหัวใจจะวาย
โอ้ครับสนุกดีออกครับแต่วันนี้เอาเหมือนเดิมนะครับ
เอาเหมือนเดิมเอากับใครคะ
ครับ แหมเป้าครับ
อยากค่ะ ป้าจำได้ข้าวกะเพราไก่
อืม
เอากะเพราน้อยๆ
ครับ
เผ็ดน้อยๆไม่เอาไก่
อืม อืม
ไก่สับค่ะ <laughs> ป้าจำได้
ไม่ต้องกินแล้วมั้งครับแบบนั้นน่ะ
<laughs> ว่าแต่ทำไมวันนี้คุณซันดูแต่งตัวแปลกๆล่ะคะ ดูโทรมๆยังไงไม่รู้อะ
คือว่าวันนี้ผมกะจะเล่นอะไรสนุกๆหน่อยนะครับ
สนุกสนุก
อืม
ป้าอยากรู้แล้วเล่นอะไรคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับเป้าครับผมหิวแล้วอะครับแสบท้องไปหมดแล้วครับเนี่ย
ลืมเลยมัวแต่คุยกันเดี๋ยวป้าไปทำข้าวกะเพราไก่ให้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
จ้า
โอ้ย อาหารร้านป้าโอ๋นี่อร่อยเหมือนเดิมจริงๆเลย
เฮ้ยนั่นมันไอ้ซันนี่หว่า ทักทายสักหน่อยเว้ย
ไข่วะ
เฮ้ยไอ้ซันโอ้โห ไม่เจอกันตั้งนาน ยังเหมือนเดิมเลยนั่นเนี่ย
ใครอะพี่
อ๋อเพื่อนพี่เองอะ
เออ เอ้ยดิม
อะไร
แกนี่ ดูหล่อแล้วก็ดูรวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
เฮ้ย
ทองนี่แสบตาฉันมากเลยว่ะ
ธรรมดาว่ะ
อืม
เพราะแต่แกนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะชีวิตนี่ไม่เปลี่ยนเลยไม่พัฒนาขึ้นเลยนะ <laughs> เฮ้ยมันก็เปลี่ยนอยู่นี่หว่านี่เมื่อก่อนนี่แกขี่จักรยานเดี๋ยวนี้นี่มาขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
แล้ว นี่แกมาใครอะดูสวยดีนะ
เฮ้ย
แน่นอน เพราะว่าฉันเนี่ยสวยแล้วก็ดูดีมาก
เฮ้ยพูดจาอย่างนี้เนี่ยจะจีบแฟนฉันเหรอ
เปล่าเปล่าฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอก
เอออย่านะเว้ยไม่งั้นจะมีเรื่องแน่
เออ เออเออรู้แล้วรู้แล้วแต่ไอ้ดิม
อะไร
รถแกนี่ ดูหรูก็น่าจะแพงด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย มันก็ต้องแพงอยู่แล้วนี่ทั้งเท่ทั้งหรูขนาดนี้คนอย่างแกเนี่ยนะไม่มีปัญญาได้ขับหรอก <laughs> รู้ไหมยี่ห้ออะไรนี่เห็นไหมไม่รู้จักก็ดิฮะโอ้โหสภาพอย่างแกเนี่ยนะคงไม่มีวันรู้จักรถดีๆแบบนี้หรอกว่ะ
อ๋อ
นั่นสิพี่ เพื่อนแบบนี้คบไปได้ไงอะเสนียดเปล่า
เฮ้ยเอาจริงพี่ก็ไม่ได้อยากคบมันหรอกแต่พอดีว่าบ้านอยู่ใกล้กันนะจ๊ะก็เลยแบบ คบกันไปกันแหละเฮ้ย ว่าแต่ย้ายบ้านไปยังไม่เจอนานเลยนะเอ๊ะแล้วนี่มีงานทำหรือยังเฮ้ยไปทำงานกับฉันที่กรุงเทพได้นะเว้ยโอ้โหรับรองรวย
ไปชวนทำไมปล่อยมันอยู่แบบนี้แหละ
เอาเหรอ ไม่ <laughs> ชวนก็ได้
ดีม ไม่เป็นไรหรอกเราเกรงใจอ่ะเราทำงานแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะ เห็นแกได้ดีใส่ทองเส้นใหญ่ขับรถหรูเนี่ยฉันก็ดีใจแล้วเว้ย
แน่อยู่แล้วเพื่อน
งั้นฉันขอตัวก่อนนะพอดีมีธุระต้องไปต่ออ่ะ
อ๋อเหรออ๋อได้รีบไปนะนี่ถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยเราจะเปียกนะมันขี่แค่มอเตอร์ไซค์ <laughs> หลังคามันไม่มี <laughs> รักนะไปดีกว่า เฮ้ยไปก่อนเว้ย
แล้วจะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นทำไมต้องบอกแกวะ โอ้ โหสุดยอดเลยว่ะ
โอ้โหดีมเพลินเลยนะมึง
โอ้โห
ไหนบอกยืมไปไม่ถึงชั่วโมงไงนี่ล่อไป2 ชั่วโมงแล้วนะเว้ย
โอ้พี่โอ๊ตรถมันเท่ขนาดเนี้ยขับเพลินไปหน่อยอะพี่ <laughs> เอาหน้าอย่าทำหน้าเป็นตูดเลยเอ้าให้
คราวหน้าขอยืมเท่อีกนะ
โอ้โหจะบ้าหรือไงพวกเธอครั้งเดียวก็พอแล้วนี่ถ้าเกิดเจ้านายกูมาเห็นว่ารถอยู่กับพวกมึงสองคนนะกูเนี่ยจะซวย เดี๋ยวกูไปดูคิวล้างรถก่อน
ได้เอ้ยเดี๋ยวลืมเลยว่าอ่ะคืนอุ้ยหลุดเลยขอโทษนะพี่
รอนาน
น่าจะลืมๆไปเลยนะ
นะ
วุ่นวายอย่างงี้พวกมึงนี่
เฮ้ยนี่มันเท่จริงนะ สุดยอดอ่ะ
ไว้เขาแอบขอไปยืมใหม่
ใช่ปะ นะเดี๋ยวขับไปโชว์แถวนู้นสักที เฮ้ย
เอ้า เพื่อนพี่นี่
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ซัน นี่ มึงทำอะไรที่นี่วะ
คือฉัน
อ๋อเฮ้ยฉันรู้แล้ว แถวเนี้ยมันร้านล้างรถแกมาเป็นเด็กล้างรถที่นี่ใช่เปล่า นะ
<laughs> ล้างรถแล้วนี่ แกเอารถมาล้างเหรอเฮ้ยรถสวยจริงนี่หว่า
เออก็ใช่ไงแล้วฉันเอามาล้างหน่อย
เอามาล้างแล้ว กุญแจ
กุญแจ
อืม
กุญแจก็
ถามเซาซีอยู่ได้ กุญแจล้างรถก็ต้องอยู่ที่เด็กล้างรถสิเนาะ
เออก็ให้ไปเมื่อกี้นะโง่จริงเลยนะ
โทษดีว่ะฉัน ลืมเลย
เจ้านายครับมาแล้วเหรอครับ
เออ ฮะเจ้านาย
เจ้านาย
ขอโทษนะครับเจ้านายรถยังล้างไม่เสร็จเลยครับพอดีคิวเยอะมากเลยครับ
นี่พี่โอ๊ต2 ชั่วโมงให้ยังล้างไม่เสร็จอีกเหรอโหเสียเวลามากเลยพี่ร้านนี้ พี่โอ๊ตพี่
ครับ
ฝากเอารถไปล้างหน่อยพี่
อ๋อได้ครับเจ้านาย
<laughs> แล้วก็ ยืมกุญแจมอเตอร์ไซค์หน่อยพี่พอดีว่าผมจะไปหาเพื่อนแล้วก็ไปร้านป้าโอ๋หน่อยอะ เอามา
เจ้านายเอามอเตอร์ไซค์ไปทำอะไรครับ
พอดีว่า จะเอาไปเล่นอะไรสนุกๆหน่อยอะ เดี๋ยว
ได้ครับ
แล้วก็นี่นะพี่ ผมฝากทองเลยอะ
ครับ เจ้านาย ผมถามจริงๆผมสงสัยมานานแล้วเนี่ยเวลาเจ้านายจะไปหาเพื่อนที่ไรทำไมเจ้านายต้องถอดทองแล้วก็แต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้ครับ
เอ้ยคือไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับผมไม่อยากให้เพื่อนผมอึดอัดนะครับงั้นเจอกันที่ร้านล้างรถชั่วโมงหนึ่งนะผมไปก่อน
ได้ครับเจ้านาย
น้ำมันมีใช่ปะ
เติมให้ด้วย
พี่โอ๊ตนี่นะไปแล้วพี่
ครับ
โอ้ยร้อนว่ะ
โอ้ ย
แท็กซี่ก็ไม่มีเลยตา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 ย
วันนี้มันไปไหนกันหมดเนี่ย
นั่นน่ะเด
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอ้า ว่าไม่เห็นหรือไงว่าคนเดิน
เออ จอดรถไงวะ เฮ้ย ไอ้พี่โอ๊ต
เอ้า
ไอ้ดิมวิว
เฮ้ย
เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อกำลังจะไปข้างนอกกันนะพี่แล้วพี่ไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีพี่จะเอารถไปล้างแล้วก็พี่จะมาแวะซื้อของหน่อย
เหรอ อ๋อเฮ้ยพี่รถพี่นี่โคตรเท่เลยว่ะ
รถพี่ที่ไหนแล้วรถเจ้านาย
อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ยขอลองขับหน่อยดิ
ไอ้จะบ้าเหรอเดี๋ยวถ้าเจ้านายมาเจอพี่ก็ซวยดิ
นะ เฮ้ยแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงนะพี่โอ๊ตมันเท่อยากลองอ่ะนะ
อะไรวะ
นะ พี่ลองหน่อย นะพี่โอ๊ตสุดหล่อ
อ๋อก็ได้
เฮ้ยเยี่ยม
แล้ว รีบเอามาคืนด้วยนะ ระวังระวังด้วย
ได้ได้ได้โอ้ยโอ้โหเห็นไป <laughs> ขอยืมสร้อยด้วยดิ
โอ้โหมึงนี่ได้คืบจะเอาศอก
ใช่
ได้รถจะเอาทองอีก
ครับมันเท่อะพี่เป็นเสี่ยสักวันนะนะนะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
เร็ว เออ
นี่ถ้าไม่ติดว่ามึงเป็นลูกป้ากูนะมึง
สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวผมมานะมาละ
เฮ้ยเดี๋ยว
นะ
แล้วมึงรีบเอารถมาคืนกูที่ร้านแม็กควาย ที่เดอะทีเข้าใจไหมเออ
ร้านล้างรถใช่ไหม โอเคได้เจอกันไปที่รักไปขึ้นรถดิ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วกูจะต้องเดินไปร้านล้างรถใช่ไหม
เอ้ยมันอยู่ใกล้ๆพี่ปะโถเปิดไงอะกดงี้ฮะ
เออ
เยี่ยมเลย
พี่เวนเอ้ย เฮ้ยขับระวังระวังด้วยนะเว้ย แล้วรีบมาคืนล่ะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นลูกป้ากูนะมึง กูต้องเดินไปร้านล้างรถจริงวะเนี่ย
นี่ดีม เราเข้าใจนะว่านายอ่ะอยากมีเหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ที่นายทำอยู่เนี่ยมันแย่นายรู้ปะ เพื่อนกันอ่ะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกเขาต้องจริงใจต่อกัน เลิกขี้อิจฉาได้แล้วและก็อยู่กับโลกความเป็นจริงเข้าใจนะ
เออ
พี่โอ๊ตพี่
ครับเจ้านาย
พี่เนี่ยไม่ต้องเอารถไปล้างแล้วพี่เอาไปล้างเองเลย
ฮะให้ผมล้างเอง
นี่มันบทลงโทษพี่ไปเชิญ
เจ้านายครับเหลืออีก2คิวครับ
ไม่ต้องพูดครับพี่ไปเชิญครับไม่งั้นผมไล่พี่ออกนะ
อ๋อครับครับ
ไปครับ
มึงเลยเนี่ย
อ่ะยัง 2 คิว 3 คิว
ก็เคลียร์นะ
<laughs> งั้นฉันไปก่อนนะพอดีว่าฉันเอามอเตอร์ไซค์มาว่ะไม่มีรถหรูอ่ะ เจอกัน
เออเจอกัน
อ๋อ พี่ทีม
ใครจะไปรู้ลูก
เจอกันนะเพื่อน เจอกันนะวิว
แล้วทีนี้จะยืมมาที่ไหนเนี่ย
เดินกลับมาดิไป